เฮ้ยโถมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมติดอยู่ตรงนี้วะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่อยู่ดีก็มาอยู่ในเนี้ยอะไรอ่ะ
อ้าว
หวัดดีดีซีรั่ว
เฮ้ย
สวัสดีดีปีโป้
เฮ้ย โถ
เฮ้ย
สวัสดีคร
อยู่ในนั้นไปเลยอยู่ในนั้นไปเลย
ับ
แป๊บ
ไวๆออก
อยู่
นึงแป๊บนึง
ไม่ได้เลย
ไหนไปเลยอยู่ไหนไปเลย
ที่นี่คือที่ไหน
ไม่ต้องรู้มากหรอก
โอ้ที่ไหนกะหอคอยเบดล็อก
ไม่ต้องรู้พี่ไม่ต้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไง
รู้อยู่ในนั้นไปก็พออ่ะ
แล้วเอา bedrock มาจากไหนเนี่ย
อะไรนะ
หอคอยเบดล็อก
หอคอย bedrock เอาแล้วเราออกไงอะเฮ้ยไม่เอา
เออ
bedrock มาจากไหนวะเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง
เอ้ยไปไปชู้
เฮ้ยโดนขัง
ไม่ไปไม่ไป
ไปไปพี่เล
ไว้อยู่สองคน
ไม่ไป
เขาออกไม่ได้หรอกรอบนี้ผมเชื่อ
สอยู่ไปก็เสียเวลาเปล่าไปพี่เลสไปกลับกลับกลับ
ไปก็ได้เออไปก็ได้ไปก็ได้ไปกลับกลับ
ไปไปไปกลับบ้าน
กันพี่เลส
กลับกลับกลับ
กันดีกว่า
ออกไปได้แล้วตายแน่เลสไปชู้โอ้โหมันมี
เออ
เขาเขาออกไม่ได้หรอกคราวเนี้ยเชื่อผม
ธนูโคตรแรง
กลับแล้วกลับกลับกลับไป
คราวนี้ผมติดอยู่ในอะไรนะหอคอย bedrock เหรอโถ
ใช่พี่ดีมันยังเหลือหน้าต่างไว้ให้คุยกัน
เดี๋ยวนะครับ แล้วเออเออแล้วโดนขังอยู่สองคนแล้วประเด็นอยู่คนละห้องเอ้ยห้องโถมีอะไรบ้างลองดูดิ
เออของผมมีที่ไอเลสยิงมาก็นี่เอ้ยมีผมมีนี่รางรถไฟเอามาทำอะไรได้อะมีแค่เนี้ย
เดี๋ยวไปก่อนช่วยอะไรอ่ะเอ้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีนี่อยู่นี่ว่าถังนม
ถังนมรางรถไฟ
เออแล้วก็ข้าวแล้วก็มีกระดูกด้วยโถนี่ไงเอาถังนมนี่ไงเราจะหนี
ข้าว ทำอะไรเนี่ยพี่ ยังไงหนียังไง
เฮ้ยครับทุกคนผมนึกออกแล้วเป็นไงเฮ้ยครับทุกคนเออนี่ครับทุกคนจะทำ sugar ครับนี่น้ำตาลเราจะออกจากคุกนี้ด้วยน้ำตาลแล้วก็ถังนมกันงงเลยดิ
น้ำตาล ยังไง
นี่นี่เออแล้วก็นะครับทุกคนเออเดี๋ยวเราต้องมีข้าวด้วยอ่าให้โถทำอะไรดีเนี่ยอ่าฮะดูนะโถเฮ้ยมีเคียร์อยู่พอดีเลยแล้วก็ปลูกข้าวนะครับ
งงงงไม่เข้าใจ ปลูกข้าว
เดี๋ยวทำไงก็ปลูกข้าวอย่างเงี้ยปึ๊บโอเคครับปลูกแล้วก็เอา bone meal มาอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม
ทำไงเราต้องเร็วครับอ่ะพอได้มาแล้วใช่ป่ะเราจะ
อ้าว
craft เค้กได้ครับทุกคนเอาเค้กเค้กเค้กหาเค้กก่อนนะครับนี่ไงเค้กอ่ะเดี๋ยวนะไม่พอไม่พอต้องเอามีข้าวอีกปึ๊บสักครู่ครับ
ครับเค้ก
อ่ะแล้วก็หาเค้กก่อนอันนี้ไงทุกคนได้แล้วโอเคครับนี่โถเราจะขึ้นด้วยเค้กกันทำอย่างนี้ต้องวางอย่างนี้แล้วเราก็กินกินกินไปเรื่อยแล้วก็ต่อเป็นขั้นบันไดแล้วเราก็จะออกไปนี่ไงอ่าแบ่งหน้าที่กันโถเอาอันนี้ไปนี่ไป
อืม อ๋อ อ๋อเอาไหนไหนไหนเอามาเอามา
ไม่ได้ดิเอาทำอยู่ใกล้กันดีกว่าโถวางอันนี้นะเดี๋ยวพอปุ๊บควรปั๊บเลยนะมาเอาเลยเลยโอเคครับทุกคนเราจะออกนะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องวิ่งด้วยนะให้อาหารรถโตโอเค
ไหนเอาอ่ะเมล็ด โอเค อ่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องออกไปให้ได้ครับทุกคนอ่านี่ไปดีกว่าโถเอาไปเอาไปใช้มือซ้ายใช้มือซ้ายเออเอามาดีกว่าโถเอามามาเออทุกคนครับ
เอาได้ได้ เอาไม่ได้ ไม่เราต้องแบ่งกันทำ
ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก สองพัน ไลค์เลยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าจะให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรเออแล้วคนก็คงงงว่าผมออกได้ไงมันต้องมีของอ่ะเออมามาเฮ้ย
ดีแล้วฝนตกไม่ต้องพรวนแล้วพี่
เออเออเออมันทำได้ไม่กี่อันเองอ่ะเพราะมันต้องใช้ถังนมเยอะด้วย
อ่ะพี่เอาไป
ทุกคนครับจะพอเปล่าวะชูก้าน้ำตาลอ่า
เอาวางพี่
วางไปได้โถนี่ครับทุกคนตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับคือตอนนี้ในตัวผมมีเค้กอยู่สองสองก้อนด้วยนะครับ
อ่ะพี่ ผม ผมใส่ปุ๋ยให้ พี่นนท์ปลูกพี่นนท์ปลูกผมใส่ปุ๋ยให้
โอเคโอเคอ่าแป๊บนึงนะอ่าโอเคทุกคน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ
ไหน
เอาด้านนี้ไม่ไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนด้านก่อนเออมันต้องวางด้านนี้เอาใหม่โอ้ยเสียเค้กฟรีโถเอาใหม่
โอเคเอาเอาเอาใหม่อีกรอบนึงพี่ปลูกเหมือนเดิม
โอเคครับทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับทุกคนให้ถึงสัก สองพัน ไลค์เลยนะครับคอมเมนต์มานะครับว่าผมจะออกได้หรือไม่คอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์ด้วยครับโอเคเดี๋ยวขอทำเค้กเพิ่มก่อนนะครับเมื่อกี้เหมือนเสียของฟรีเลยทุกคนโอเค
โอเคพอเนาะ
ปึ๊บมีปะวะเออเอาอีกเอาอีกไม่พอครับทุกคนที่จริงเราทำสักสี่อันก็ได้เนี่ยเอ้าค้าผิดค้าขนมปังเอาโถเผื่อค้าขนมปัง
ไม่
เดี๋ยวเพิ่งนะเออมันทำไงเนี่ยทุกคนผมลืมไข่อยู่ตรงกลาง sugar อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันค้าไงวะอ๋อผิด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 เออ sugar sugar อยู่นี่สามอันแล้วทุกคนอันนี้ครับแล้วก็ไข่แล้วก็ข้าวอยู่ด้านล่างโอเคไปครับต่อไปเราต้องวิ่งนะครับทุกคนโถกินถึงไหม
เอ ไหนยังไงต่อ
กินถึงไหมกินถึงไหมตรงเนี้ย
เฮ้ยถึงถึงถึง
เฮ้ยได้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 โอเคครับทุกคนเราจะกินเค้กเป็นขั้นบันไดนะครับทุกคนไป
เฮ้ยข้างบนผมกินถึงอยู่พี่นนท์
เออเอากินกินกินครับทุกคนเดี๋ยวผมขอวิ่งก่อนนะครับทุกครับผมเริ่มหิวแล้วครับหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะขอลองลองกันไม่ได้อีกนิดนึงฮึบ
โดนถึงอยู่อะ ต้องกินอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย
ได้แล้วโถโอเคครับแล้วก็ต่อเป็นขั้นบันได
เฮ้ยแล้วก็ไงต่ออะ
แล้วก็อืมเอาโต๊ะคราฟมา
เออเอาบล็อกต่อไป
นะครับเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้
งั้นผมต้องรอพี่ใช่ไหมเนี่ย
โอเค เอาแล้วบล็อกดินอ๋อบล็อกดินอยู่นี่ใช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 ่ไม่ได้โถเดี๋ยวฮึบ
สองข้าง
เอออีกสักอันอีกสักอันอีกสักอันเอา
อีกสักอันอีกสักอัน
โอเคอีกอันนึงโอเคเอา
นี่อ้าว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้ครับเค้กก่อนนะครับเออไข่โอเคขึ้นมาตรงนี้
ไปเลย
เออปึ๊บ มันไม่ได้เอาอีกอันนึงโอ้ยทุกคน
เออ
เดี๋ยวนะข้าวถังนมหมดโถถังนมหมด
หมดเออมี
เอาไงดีวะเนี่ยทุกคนผมทำไงดีวะทำไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ผมมีความคิดแล้ว
อะไร
เอาโต๊ะข้ามมาเอาโต๊ะข้ามมาคราฟบล็อกกระดูกได้
เออเดี๋ยวนะเธอ
เร็วเร็วเร็ว
เออมันคราฟไงโถบล็อกกระดูก
เอาเอาโต๊ะข้ามมาเอาโต๊ะข้ามมา
อ๋อนี่ไงใช้ bone meal แล้วทำไมไม่ใช้ bone meal ตั้งแต่แรกวะโถ
นี่ไงไปได้ยัง
โถโอเคครับทุกคนเราเหมือนเรากินเค้กให้อิ่มนะครับแล้วทำไมเพิ่งนึกได้อะ
เออผมก็เพิ่งนึกออกเหมือนกันเมื่อกี้
โง่จังเลยโถมามีไหมมีอีกไหม
เออผมมีอยู่อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอกตรงนี้ให้
ปึ๊บ โอ้ยขาดอีกหนึ่งขาดนิดนึง
ครับทุกคนตรงนี้มีบล็อกอยู่นะครับ
โอเค
โอเคเอาไปเอาไป
มาเฮ้ยโยนดีๆนะโอเคเอ่อปึ๊บ
ทำเป็น ต่อข้างๆเออเออไปไปไประวังระวังระวังพวกมันเห็นเขาอยู่ไหนกันอะอยู่ในหมู่บ้านป่ะตรงนู้นครับทุกคน
ปึ๊บปึ๊บโอเค ไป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  หมู่บ้านมันอยู่ตรงไหนอะพี่มันอยู่นู่นๆอยู่ในป่านู่นเลยลงลงน้ำปุ๊บ
นี่ไงนี่ไง ลงน้ำลงน้ำทางนี้ทางนี้เอาบ้านหลังนี้ก่อน นี่ครับทุกคนไปไปเราออกได้แล้วครับแล้วทำไมไม่ทำไอ้บล็อกกระดูกตั้งแต่แรก
เออผมก็เพิ่งนึกออกเหมือนกันนะ
โอเคครับบ้านหลังนี้ไม่มีคนเนาะเออตรงนี้มีด้วย
ให้กระดูกมาไม่ทำ
trident แล้วก็
โอ้
นี่แนวของอันนี้ไปอพีแอฟไปโถก็สอนทางไกล
มีอาหาร วงจรอยู่นี่พี่วงจรข้างบน
แล้วก็มีไม้นะครับของพวกเนี้ยลาวาเหรอเอามาก่อน
เอาลาวาไปก็ได้พี่
ขนมปังด้วยครับส่องกล้องดูซิว่ามันมีคนไหมอยู่ตรงนู้นก็สองคนสองคนนะครับทุกคนแล้วก็เฮ้ยอยู่เต็มเลยอะทำไงดีโถ
ว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำแล้วก็เข้าทางป่า
โอเคเออใช่ใช่ไปไปไปครับโรยโรยตี้มันคืออะไรนะ
รอยัลตี้เอาไว้ใส่ใน Trident อ่ะมันคืออะไรสักอย่าง
เนี่ยอยู่ใน trident น่ะปลาแล้วมันกลับมาเหรอใช่ป่ะ
เฮ้ยมันเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมีมีบาเรลตรงนี้พี่
เฮ้ย โอ้ยทุกคนหายใจไม่ออก trident ผมหายเป็นยังไงยังไงมันปลากลับมาได้
เอ้า ไหนไหนไหนพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงชายหาด
เฮ้ยโอ้โหไกล
นะครับทุกคนเดี๋ยวต้องเดินไปในหมู่บ้านก่อนนะครับอยู่ไหนแล้วเร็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 วเขาตกปลากันอยู่มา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 
นี่นี่นี่ มันไม่เห็นนะเห็นไม่เห็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพี่เละผมเบื่อว่ะพี่ตกปลาไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยตกวอลไปเนาะตกลงไป
โถเอ้ยบ้านหลังนี้มันอยู่ใต้ดินนี่ใช่ป่ะเราต้องขุดลงใต้ดินเฮ้ยโถมี pickaxe นี่
เออใช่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 
เพิ่งนะหาที่ลงก่อนเฮ้ยโอ้หันหลังอยู่ทุกคนตกใจ
ไหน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  เฮ้ยเอาเอาพี่เอาพี่แอคไปเอาพี่แอคไป
โถลงตรงไหนตรงนี้ป่ะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยขุดขุดเลย
ระวังนะคนยังอยู่ในหมู่บ้านเร็ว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 ลงมาลงมาโถอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเต็ม
แล้วก็
อุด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 โอเคครับขุดไปเลยครับอย่างเงี้ย
อุดไว้ พี่
มามามา ทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยโถทางไหน
เอ้ย
เฮ้ยทางไหนเอ้า
เฮ้ย
พี่ดูชื่อพวกมันดิมันอยู่ตรงไหนอะชื่อพวกมันอยู่
วุฒ
เอ้า
เฮ้ยโถขุดดิเอาไปดูทางเดี๋ยวเดี๋ยวจุดไฟก่อนนี่ไงตรงนี้ตรงนี้โถนี่นี่นี่ตรงชื่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บนหัวเรา ไหนไหนพี่เอามา ไหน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  เอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ครับทุกคนคือด้านล่างอ่ะมันจะเป็น
เสียงอะไรดังแป๊ะแป๊ะ
มันมันมีคนอยู่ข้างล่างพี่ทำไงอะเฮ้ยมันเจอไม้แล้วพี่เจอไม้แล้ว
ห้องเก็บของนะครับ เฮ้ยทุกคนต้องมาทำอะไรอย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยใครวางไม้ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
วู
ไอ้
ใครวางไม้อ่ะ
พี่นนท์ลงมาพี่นนท์ลงมาไม่มีใครอยู่เนาะเอ้ยเดี๋ยวผมดู
ใครวางว่า
ของ
ให้เดี๋ยวผมดูต้นทางให้
ข้างไหนป่ะนะ
มีของไหมเอาให้หมดเลยโถ
เออ
เร็ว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  นี่โถมาเอาของเนี่ย
ข้างหลังอ่ะ
pickaxe เนี่ยอะไรเนี่ย
ผมได้ชุดเกราะแล้วพี่
เอ้ยนโพนโพ
ในในเอ็นโพ
เออแล้วก็เนี่ยเอ้ยชุดเกาะนี่เกาะเกาะเกาะเพชรเกาะเพชร
นี่เอาเพชรมาครับเอาชุดมาครับเพชรเอ้ยเอาเพชรมาครับชุด เอ้ย
มีอะไรอีกอะ
ถูกแล้ว
อะไรอะ เดี๋ยวตรงไหนอีกอะมีพวกวงจรไหมแบบระบงระเบิดเงี้ยเราสามารถทำได้ไหม
เปิดไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
มีแต่โซน
น่าจะอยู่อีกบ้านหลังนึง ไม่มีของที่แก้แค้นได้เลยโถมีเพชรป่ะเออเดี๋ยวมีเพชรไหมมีเพชรไหม
เออพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์มันมันมันมีนี่มันมีบล็อกเพชรอยู่เราคราฟชุดเกราะได้อ่ะพี่เอาไป
เราทำครับครับหมวกให้หน่อยครับหมวกกับรองเท้าเอ้ยเสื้อ
โอเค หมวก
เดี๋ยวบ้านหลังนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุกคนแต่ที่แน่ๆอาจจะเป็นพวกโถมีรางรถไฟใช่ป่ะตอนต้น
อ่าพี่
เออเออนั่นแหละ
มีมีอยู่นี่นี่นี่
เราทำระเบิดรางรถไฟไง
อ๋อต้องหา ที เอ็น ที อะดิ
ใช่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 โอเคครับขึ้นไปด้านบนดีกว่า ขึ้นทางนี้ได้ไหมเนี่ยนี่ไงทางขึ้นครับทุกคน
เฮ้ยพี่ขึ้นจริงเหรอ
ขึ้นมาแล้วเฮ้ย
เอ้ยมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันโผล่ตรง
เฮ้ย
เฮ้ย
มาจากไหนอะมาจากไหนนะมา
นี้เฮ้ย
พี่นนท์หนี
จากไหนนะ
โถ
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะมาได้ไงอ่ะ
ได้ไงมาได้ไง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่ตาย
ยโอ้ยโอ้ย
เดินออก
อยู่มาก็
ตายตาย
มาดิ
ตายนั่นแหละ
ตาย
ตายเลยวะผมมางี้ก็ตายดิ
เฮ้ย
โถมาเฮ้ย
เฮ้ยรอด้วยรอ
พี่หนีไปไหนได้
เอ้า ผมติดอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
อย่าตามมา
เฮ้ยโหโยนดาบ
ที่ไหนเนี่ยทุกคนเฮ้ย
ดาบหาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปึ๊บ
เฮ้ยอย่าจุกพี่พี่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจังหวะนี้เลยทุกคนเดี๋ยวผมไปเอาของช่วยโถก่อน
เฮ้ยโอ้โห
ปึ๊บ
หยุดเลยหยุดเลยมาแล้วมาแล้ว
แล้วโอ้โหดูลุม แน่จริงก็ตามมาดิตามมาให้หมดเลยให้หมดเลยไม่กลัวให้หมดเลย
เออนี่ครับ
พี่โมป่ะพี่โมป่ะ
นี่ไง
อะไรวะ
พื้นที่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บูทบูททุกคน
เฮ้ย
มาดิมาดิ
ผมต้องรีบไปช่วย
โอ้เขาว่าเราวะเขาว่าเราวะ
ท้าทายไงโถชอบท้าทายไง
อยู่นี่
พี่อยู่ไปเร็วพี่
เฮ้ยทุกคนจะไปไล่โถมานี่มานี่เฮ้ย
เฮ้ยใครท้าวะ
โอ้ย มาดิดีอะไรนักหนาโอ้โหแล้ว
อะไรวะ
เอ้ยนนท์
มากัน
โถ
อยู่ข้างหลัง
เยอะเลย
โอ้
เฮ้ย
ยอะไรเนี่ย
โน่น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 พี่นนท์
หนีแล้วเพื่อนอยู่โอ้โห
โอ้ยทุกคนพลาด
อะไรอ่ะ
ปลาพลาดปลาพลาดเฮ้ยโหไหนวะเนี่ย
เฮ้ย เอาพี่นนท์หายไปไหนอะ
เฮ้ย
อยู่นี่
อย่าตามมา
พี่ไหนอะ
อืม
นี่นี่โอ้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 
พี่รถเหรอ
หลังหลังหลังมังกรหลังมังกือ
เอาดิ
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายทุกคนโอ้ยโอ้โห
เอาหายไปไหนอะ
ผมเพิ่งมาช่วยผมจะตายแล้วว่ะ
หายไปไหนเอาอยู่นู่น
นี่
หนีหนีไปฟาร์มแล้ว
นนท์มานี่เลยพี่มานี่เลยมานี่เลย
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอะไรไมเนอร์
มันจะโหมานี่
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดตามแล้ว
หนีก่อนครับ เขาอยู่ไหนโอ้ยเขาอยู่
พี่ดิพี่นนท์
อะไรเนี่ย
ตรงนู้นครับ
หายไปไหนอะไล่ถูไปไหนอะ
ไปแล้วเข้าป่าแล้วไม่อยู่แล้ว
เอ้า
ถูหายปล่อยไปแล้วกันช่างไป
เดเห็นไหมเด
โอ้ยโอ้ยทุกคน
ไม่
ช่างมัน
เอาปล่อยมันไป
ไม่เห็น
เฮ้ยอุ้ยเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือหนึ่งหัวใจหาโถกันครับอยู่ไหนกันเนี่ยโถอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคนตอนนี้น่าจะหนีพ้นเลยนะครับเฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่ไหนเฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เฮ้ยพี่นนท์ไหน
เสียงมาแล้วอยู่ไหนวะเจอแล้วใครวะเนี่ยเฮ้ยเออนั่นไง
พี่
เร็วเร็วครับ
มีใครตามมาปะเนี่ย
เนี่ยมีคนอยู่ตรงนู้นโถได้ของมาแล้ว
เออมีคน
นี่
ไหนไหนไหนพี่
ที เอ็น ที นี่จะเป็นอย่างนี้
เออ อ่า ที เอ็น ที โอเคมาครับพี่ ทีเอ็น
ใช่ใช่ใช่
ที
นี่เราขึ้นบนต้นไม้เลยเราขึ้นบนต้นไม้เลยโอเคแล้วเราก็นี่เนี่ยค่ายคนนี้แหละนี่มันอยู่บน
มัน
หอคอย ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกนะครับทุกคน
พี่นนท์ พี่ทำกับดักไปผมผมล่อมาให้ไหม
เอ้ยทุกคน
เราแค่
นี่ไงโอ้นี่แหละโอ้นี่แหละเนี่ยเนี่ย
สวัสดี
เฮ้ย
ทำอะไรดีให้ดีทำอะไรอ่ะ
มันมันมันไม่มันไม่
พี่เลส
ฮะ
ข้าวก่อนดีกว่า
กลับมาแล้วพี่
โอ้มีแค่คนเดียวเนี่ย
เออไม่ไอดีครับไอ
เต้นไล่ฝนอยู่
อย่าเพิ่ง
ดีทำอะไร
เออกว่าจะกลับมาไปกินข้าว
อย่าเพิ่งผลักมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เต้นเต้นไล่ฝนอยู่เต้นไล่ฝนอยู่
ตั้งนานเลยพี่
โถ
อะไรครับ
มีใครเห็นนนท์บ้างไหมอ่ะนนท์ไก่โถอ่ะ
พี่นนท์ผมว่ามันตาบอดว่ะ ผมว่ามันตาบอดจริงว่ะ
พี่นนท์เหรอ
เออ
เขาจมน้ำตายแล้วมั้งน่ะ
โถขึ้นมาโถเดี๋ยวโดน
ข้างบน
เออ
ระเบิด
น่าจะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่อยู่บนข้างบนน่ะ
โถ
พี่นนท์
เดี๋ยวดูดูมุม
ผมว่ามัน
พี่ทำอะไร
สูงไง
ตาบอดแล้วนั่นน่ะ
ระวังโดนสายฟ้าผ่านะ
มามามาโถ
โอ้ไม่ไม่
เตรียมนะ
ใครทำ
กลัวหรอก
สาม
สายล่อฟ้าไว้อ่ะพี่พี่เลส
สามสองหนึ่งโถ
มันคงไม่มีอ่ะพี่นนท์โดด
พี่เลสฮะ
โอ้
มาตีพีตายใช่ไหม
เอ้า
ใครทำสายล่อฟ้าไว้
ฮะ
เรียบร้อย
เอ้า
ตรงนั้นอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้า
อะไรวะ
เอาเอานั่นนั่นนั่น
เฮ้ยข้างบนข้างบน
อะไรอ่ะ
ใครต่ออะไรไว้อ่ะ
พี่ตาย
โถกับพี่นนท์พี่โถกับ
อะไรอ่ะ
ตายคน
พี่
สวัสด
พี่นนท์
โดนฟ้าผ่าตาย
ี
ใช่เหรอ
เพิ่งบอกไปเองว่าโดนเดี๋ยววังโดนฟ้าผ่าตาย
ไม่นั่นพี่โถกับพี่นนท์ด้านบนน่ะ
เฮ้ย
โถโถทำเป็นแคมป์เร็ว
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ว่าอยู่ใครต่ออะไรไว้
เอาไปเลยพี่ตรงนี้
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
โดนเหรอ
ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยโถเอานี้ไปเอานี้ไปนี้ไป
เฮ้ย แป๊บนึงมีคนขึ้นมาลงไป
เอ้ยเอ้ย
ผลักไปเลยผลักไปเลย
ครับพันฮ่าฮ่ากระจอกไว้
ฮึบ ไปไปตายซะฮึบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้
ระเบิดมาจากไหน
โอ้ยตายกันห้าคนเลย
เฮ้ย
พี่เลสขึ้นมาข้างบนดิ
เฮ้ยเอาไปอีกลูกนึง
อยู่ข้างล่างแล้วก็โดนระเบิดเฮ้ยระเบิดอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ย พี่ไม่กลัวเออทำไมพี่ก็ได้เฮ้ยไอ้โถตลกมา
เฮ้ยเฮ้ย ต้องพี่
รัวรัวรัว
ตาย
โถไอ้โถเลย
เฮ้ยแบบแบบแบบพี่โถก่อน
เฮ้ย
ไอพี่ต้องถึงบนยิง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 นั่นเนี่ย
เฮ้ยพี่นนท์ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ลงไป
โอ้ย
หนี
เฮ้ยไปไหน
ตก โอ้ย
แล้วเจอกัน
เฮ้ย
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มา
พี่
เอาพี่นนท์ก่อนดีกว่า
อยู่นี่
โถเอามาเลยเอามาเลยมันชอบมันชอบระเบิดแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่นนท์อยู่ไหนวะ
ไหนอะ
อะไรอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
อืม
หมานี่
อะไรเลสอะไรเลสอะไร
เอาดิ
เอ้ยมันแรงจัง
เอ้า เดี๋ยว
อะไรเลสอะไร
เละเละไม่ตีนะโอ้ย
เอ้ยทำไรทำไร
อะไรเลส
อืม
ทำไร
อะไร
ทำไร
อะไรเลสตายพี่นนท์เลสตายแล้วเหลือไอ้ดีเหลือไอ้ดี
โถช่วยหน่อย มันมียามียา
มา
เหลือไอ้ดีเหลือตัวเดียวเอ้ายังไม่ตายเลยเอ้ยทำไมตัวนี้มันถึกจังอ่ะ
นี่ ตาเบิร์สตีม
เอ้ย
เอ้ยทำไมมันตายยากอย่างวะพี่นนท์ไอ้นี่มันตายยากอ่ะเอ้ยจะหนีดิวะ
นี่ เอ้ย เอ้ยจะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่ได้หนีมันตกน้ำเอง
เฮ้ย อืม
โอ้ย
โอ้ย
ตายเรียบร้อยครับเป็นไงบ้างทุกคนการแก้ไขครั้งนี้นะฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก
เอ้าหมดแล้วเหรอ
สองพัน ไลค์เลยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมแล้วก็ช่องโถด้วยนะครับทุกคนเฮ้ย ที เอ็น ที ผมใช้แค่ ที เอ็น ที ไม่กี่ลูกหายไปห้าคนในเวลาเดียวกันโอเคครับเป็นไงบ้างโอเคครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม คอมเมนต์มาเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย